ร็จพิธี เขาเก็บมัดผมนั้นไว้เงียบๆ ก่อนจะซ่อนไว้ในกล่องไม้บูชา แล้วนำไปวางใต้ฐานพระพุทธรูปในกุฏิของตน หลังจากนั้นไม่นาน นนท์ก็ลาสิกขา เธอกลับมาในสภาพเงียบขรึมมากกว่าเดิม ไม่พูด ไม่ยิ้ม ท่าทางเหมือนคนมีเรื่องคาใจหนักหน่วง ไม่กี่วันถัดมา ก็มีข่าวชวนสะเทือนใจว่า นนท์ผูกคอตายใต้ต้นโพต้นเดิมหลังศาลาวัด พระมหาทันรู้สึกผิดอยู่ลึกๆ แม้ปากจะไม่พูด แต่เขาก็เคยล่อลวงนวลด้วยคำพูด และมนต์เสน่ห์ที่ใช้กับเธอ เขาหวังเพียงให้เธอรักเขาโดยไม่ต้องออกหน้า เพียงแค่มีใจให้เงียบๆก็เพียงพอ แต่ดูเหมือนสิ่งที่เขาทำกลับทำร้ายนนท์จนสุดทาง คืนนั้นเองหลังงานศพผ่านไป พระมหาทันนั่งสมาธิในกุฏิ เสียงลมพัดแรงจนเปลวเทียนสั่นไหวก่อนจะดับลงกระทันหัน อากาศรอบกายเย็นเยือกอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งที่ประตูหน้าต่างปิดแน่น เสียงกระซิบเบาดังขึ้นจากมุมห้อง ราวกับอยู่ตรงใต้ฐานพัก ข้าขอผมคืน เสียงนั้น